ทุกคนสวัสดีครับ ดอกอะไรทุกคน มีทั้งสีชมพูนี่สีขาว อุ้ยดูดอกมันแบบเขียวๆก็สวยเนาะ นี่คือรหัสไปรษณีย์ 600000 ตั้งอยู่ที่หน้าโรงแรม The Beverly Hill Park ทุกคน ตอนเที่ยงเครื่องนี้เพิ่งได้ถอยมาจากร้านฮะไปซ่อมมาทุกคน เปลี่ยนแบตมือถือเสื่อมมันดับสตาร์ทไม่ติดนะฮะ ก็เลยต้องเดินทางชมเมืองไป นะฮะสุสานจีนเราไปมาแล้วเมื่อเช้าถ่ายอีกเครื่องหนึ่งคนละช่องกันเพราะช่องนี้เพิ่งจะเปลี่ยนแบตสำเร็จทุกคน ได้เห็นบรรยากาศนะฮะ เวลาเกิดอะไรที่กระทันหันแบบนี้เนี่ย Beverly Hill Park เดินไปในเมืองไม่ไกลเลยสะดวกสบายฮะทุกคนครับ เราชอบตรงนี้จังเลยลั่นทมโบราณ แล้วก็นี่เชอร์รี่ เชอร์รี่ไทยทุกคน ดอกจะสีชมพูดูลูกสินี่ เห็นไหมฮะ ดอกจะสีชมพูสวยงาม ข้างบนจะสีแดงสด กินได้ครับทุกคน นี่ยังไม่สุกดี นี่ฮะ บรรยากาศเบเวอรี่ชิกุไทยแลนด์จะเป็นร้านอาหารเช้า แล้วก็เปิดจนถึง2 ทุ่ม7 โมงถึง2 ทุ่ม จะเป็นร้านอาหารเกาหลีเหรอ เดี๋ยวเราไปดูไหม พาไปดูหน่อยไหม เพราะอย่างน้อยๆก็ใครที่มาพักโรงแรม ที่นี่แล้วนะฮะ จะได้ ฝากท้องไว้ที่นี่ได้ นี่ฮะแนวชิกุ ไทยแลนด์ นะครับนี่ฮะบรรยากาศดีมาก นี่ ออกเข้าทางนี้ได้ด้วยนะ นี่ฮะ จะเป็นร้านอาหารอุ้ยกลางคืนมีอุ้ยข้างบนมีดอกบัวดินเต็มเลยทุกคน เราน่าจะไปนอนข้างบนเนาะนี่นี่นี่ นี่ฮะ ดอกบัวดินสีขาวสีชมพู ว้าว เราน่าจะได้ห้องนอนข้างบนเนาะแต่เรานอนข้างล่างก็สบายไปอีกแบบหนึ่ง ทุกคน เปิดอยู่นะจ๊ะร้านชิกุไทยแลนด์ น่ารักมาก บรรยากาศดีมากเสียงนก นะฮะ นี่ฮะดอกบัวดิน ดอกบัวสีชมพูสีขาว มีสีเหลืองด้วยเหรอนี่นี่ด้านนี้จะเป็นดอกเหลืองๆอุ้ยสวยอะถ้าเกิดพักห้องนี้เราปีนลงมาถ่ายรูปตรงนี้จะสวยมากเลย โอ้โหสุดยอด นะครับ นี่ฮะบรรยากาศ ค่ะสวยงาม ร่มรื่นมีความเป็นส่วนตัวทุกคน เดินเลี้ยวขวาไปวัดกบเลี้ยวซ้ายไปสุสานจีนทุกคนจ้า นี่ one of the best โรงแรมนะฮะ ที่ดีที่สุดบริการเลิศนอนสบาย Beverly Hill Park จ้ะทุกคน เนี่ยจะมีชุดอาหารเช้าแบบนี้เลย นะฮะ ทุกคนดูสิถึงห้องแล้วนอนสบายมากเลยเปิดไฟก่อน นี่ทุกคนดูสิ เลิศปังวังเวอร์นะครับ Beverly Hill Park